สวัสดีครับ ขั้นตอนในการ Import ข้อมูลเข้าไปใน Database นะครับทำดังนี้นะครับ อันดับแรกให้เปิดตัว SQL Server ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ Database ที่เราต้องการ Import นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปหา Table ที่เราต้องการ Import ก่อนนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง Table Department นะครับ คลิกขวานะครับ ให้คลิกขวาที่ Table นั้น แล้วก็เลือก Edit Top 200 ครับ จากนั้นเปิดไฟล์ Excel ที่เราไปจัดเทมเพลตมานะครับ โอเค ยุบหน้าจอให้มันเล็กๆนะครับ จะได้เทียบกัน <coughs> โอเค คราวนี้จะสังเกตว่ามันจะมี record นะครับ มี field ที่จะต้องเรียงให้มันตรงกันนะครับ อันดับแรกจะเป็น rec ID นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวจะต้องเอาออกนะครับ ถัดมาก็เป็น department ID ก็ต้องตรงกันนะครับ แล้วก็ dep name นะครับ remark แล้วก็ modify by modify date นะครับ ตรง modify by modify date เนี่ยสามารถใส่เป็น user ตัวเองได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ ก็ใส่วันที่ copy มาเลย สมมติวันนี้เป็นวันที่ 23 03 2024 นะครับ เวลา 12.41 แบบนี้ครับ ก็ก๊อปมาทั้งหมด โอเคนะครับ แล้วก็ user นะครับ ก็เอาตาม user ที่เราล็อกอินเนาะ ยกตัวอย่างเช่น มาดูตรงนี้ครับ ตรงล็อกอินตรงนี้ ก็ไปดูว่าเราจะเอา user อะไรนะครับ ผมเอา MAN แล้วกันครับปึ๊บนะครับ ก็ copy แล้วก็วาง โอเค ตรง remark นะครับ ถ้าเราไม่มีให้เราเคาะหนึ่งทีครับ ปกติจะอยู่แบบนี้นะครับ ให้เราเคาะหนึ่งทีครับเคาะ space bar หนึ่งที เพื่อให้มันเป็นช่องว่างนะครับ แล้วก็ลากคลุมมาเลย ลากคลุมมาเลย โอเคนะครับ คราวนี้พอเราจัดเรียบร้อยนะครับ สังเกตอย่าลืมว่าต้องไปดู field ให้มันตรงกันนะครับ เวลา Copy จะได้วางสามารถวางได้เลยนะครับ คราวนี้เราจะต้องทำการเคลียร์ข้อมูลออกนะครับ หลังจากที่เราคลิกขวา Edit Top 200 เนาะตรงนี้นะครับ <coughs> กรณีที่ข้อมูลมันเยอะนะครับ แล้วมันโชว์แค่ 200 Record นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น table นี้นะครับ อ๋อไม่มีตัวไหนเกิน 200 โอเค อย่างนี้ครับ edit top 200 มากรณีที่มันเยอะนะครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้ครับ SQL นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 2,000 20,000 หรือ 200,000 ก็ได้นะครับ ดูตามข้อมูลที่เรามีนะครับแล้วก็กด execute ตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลให้มากกว่า 200 นะครับ มันเป็นการ select top อันนี้จะเป็น 200,000 นะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกครับ ตรง SQL นะครับ คราวนี้ให้ทำการลบออกครับ กลุ่มทั้งหมด หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกขวาแล้วก็ delete ครับ มันก็บอกว่าคุณต้องการลบ delete 12 record ใช่หรือไม่นะครับ ลบ อันนี้ลบเสร็จแล้วนะครับ ถัดมาครับเราจะ import เข้าให้ทำอย่างนี้ครับ ไปที่ตรงที่เป็นรูปตารางแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกติ๊กตรงนี้ออกครับ record ID ครับ ติ๊กออกแล้วก็เลือก execute นะครับ คราวนี้ไปที่ไฟล์ Excel ครับ เสร็จแล้วให้ copy นะครับ ทดลองที่สัก 10 record ก่อนนะครับ 10 record ก่อน copy ไป copy อย่างนี้นะครับ ลากคลุมแบบนี้นะครับ สัก 10 record คลิกขวาแล้วก็ copy นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็วางนะครับเห็นไหมครับมาแล้ว ถัดมาครับ เอาทั้งหมดนะครับ คลิกแล้วก็คลุมทั้งหมด กด Shift แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ กด Copy แล้วก็ไปที่ SQL Server นะครับ คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการ Import ข้อมูลนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือเราต้องจัด field ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็ขนาดของ field จะต้องไม่เกินขนาดของ type ที่เรากำหนดใน Database นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ คลิกขวา Design นะครับ ข้อมูลที่เป็น Dept ID จะต้องไม่เกิน 20 ตัวอักษร ข้อมูลที่เป็นชื่อจะต้องไม่เกิน 255 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ Remark จะต้องไม่เกิน 255 นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นวิธีการ Import ข้อมูลจากไฟล์ Excel นะครับ ไปไว้ที่ตัว SQL Server นะครับ